มาซื้อโทรภาพ ลงทุนมา ตอนนี้เฮาอยู่นี่เนาะเห็นบ่ทุกคน
โฮมโปร
เห็นบ่หามันเขียนใช่ป่ะ โฮมีโปโล
โฮมโปรโฮมโปร
มือ
อันนี้มันกินกันยังครับ
หรือว่า เรือมึงจะเอาหน่ะบ่
อันนี้มันกินกันยังอันนี้
เรือมึงจะเอาตัวนี้บ่คำสี130 บาท
ใส่
ขาหมูเปลา
ขาหมูเป่าเปล่า
เป่าอย่างนี้หมอนี่
แม่ ยุงขี่อีกแล้วบัดนี้ได้สิเข้าห้องเฮียมได้บัดนี้
ไปถามเขาว่า
นี่โอ้ย สแกนตัวนี้ไปจ้ะ บ่มี
ไปถามเขานะเว้ย
นี่บ่
สวัสดีครับผมแบกือ ผมแบก สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อสวัสดีครับคือตอนนี้เฮากะคือได้เว้าทุกๆคลิปนะทุกคนเนาะเฮาขามาฝั่งไทย ขามาฝั่งไทยเพื่อมาซื้อทีวีอยู่ไทยเนาะต้องมาเบิ่งว่าราคาอยู่ไทยกับอยู่ลาวเนี่ยมันสิต่างกันบ่คือ โทรทัศน์ภาษาลาวก็เอิ้นโทรทัศน์ที่ข้อยอยากได้อยู่ลาวมันตกอยู่ประมาณ9ล้าน10ล้าน10ปลายล้าน โทรทัศน์ที่ข้อยอยากได้นะอยากได้สมาร์ททีวี
บ่ไทยติมาไทยบ่ไทยติ
มันตก ฮะ มันตกอยู่10ปลายล้านกีบเนาะแต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งอยู่ไทยว่ามันสิถูกกว่าบ่เพราะว่ามันมี หลายคนเว้านะว่าอยู่ไทยมีแต่หมื่นกว่าหมื่นกว่ามันก็6ล้าน7ล้านประมาณนั้นมันก็ถือกว่ากัน 3-4 ล้านพุ่นนะ มันก็ถือกว่ากัน 3-4 ล้านคือตอนข่อยซื้อโซฟาดิเขาว่าอยู่ไทย10,000 บาทตอนกูซื้อหา13ล้าน มาอยู่ไทยเฮา10,000 บาทว่าซั่นมันถือกว่าเพราะว่าส่วนหลายก็อยู่ลาวก็รับเครื่องจากอยู่ไทยมาขาย อุตส่าห์แบบทุกคนเนาะอุตส่าห์แบบมาไทยนะบ่ใส่น้ำมันอยู่ฝั่งลาวมาไดใส่อยู่ฝั่งไทยมาใส่อยู่ฝั่งไทยคิดว่ามันถือกว่าน้ำมันอยู่ไทยนะ แพงกว่าอยู่ลาว
แพงกว่า
<laughs> กูใส่มาแต่อยู่ลาวแหละก็ดี อยู่ลาวมันก็ลิตรหนึ่งเดือนนึงก็ 23,000 เนาะหรือว่า พอปันๆกันบ่ทุกคนลองไล่เบิ่งเนาะอยู่นี่ลิตรหนึ่ง41 บาท95ข้อยใส่นะ ลิตรหนึ่ง41 บาท
41 บาทก็น่าจะประมาณ 25,000
อยู่ลาวหา23 24 23,000ประมาณนั้นแหละ
อย่าลืมกัน2,000
โอ้ 2,000 ผู้ใด
กีบ
กีบลื่นกันประมาณ 2,000 เนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังสีเขาไปไทยนะทุกคนเนาะ
เข้ามาแล้ว
เขามาแล้ว <laughs> ลืมไปว่าเขามาแล้วนี่ตอนนี้ก็ดีเห็นบ่ปั๊มน้ำมันก็อยู่ไทยอยู่แล้วนี่เห็นไหมนี่เซเว่นอีเลฟเว่น
ไปที่ไปถ่ายเซเว่นนะเขาถ่ายคลิปเซเว่นเบิร์ดบ่
ฮะ โอ้อยู่ลาวนี่ญาติกันคือขับเซเว่นเปิดบาทเดียวเครื่องจนเบิดว่าซั่น เครื่องจนเบิดแต่ว่าอยู่นี่นี่เห็นบ่มันก็มีคนเพราะว่ามันหลายเด้
เซเว่นมีทุกจุดนะอยู่ไทย
จุดประสงค์เฮาหลักๆก็ บ่ได้มาแต่ซื้อโทรทัศน์เนาะทุกคนเนาะมาหับอ้าย เพิ่นมาแต่อเมริกาผู้ใด เดี๋ยวสิไปหับเพิ่นมื้ออื่นไปละเพิ่นมาแต่ว่าเฮาเข้ามาก่อนมากับคำซี2คนเนาะ
เพิ่นมาฮอดมื้ออื่น
พวกนั้นก็บ่ได้มานะ บ่ดีมกะค่าเซาโยด บ่เพิ่งกะค่าอาริต้ามาเลยเนาะแต่บ้านมาเลยบ่
ยัง
ยังเนาะ บ่หลักดักไว้เพิ่นก็เลยบ่ได้มาก็เลยมาสองคนนี่เนาะทุกคนเดี๋ยวกลับไปลาวจะเจอกันว่าซั่น เดี๋ยวฮอดบ่อนนะสิได้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน ฮอดบ่อนซื้อโทรทัศน์อู้บ้านนอกอันนี้โทรทัศน์
ทีวี
ทีวีเนาะ
หรือว่าโทรภาพก็ได้
เดี๋ยวฮอดบ่อนซื้อโทรภาพเนาะ บางทีเฮาก็สิซื้อวิทยุเอาไว้เมื่อพักเลยนะ เดี๋ยวเจอกันอยู่พุ่นเนาะทุกคนเนาะดูโฮมสิไปเบิ่งแวะเบิ่งอยู่ดูโฮมก่อนว่ามันถูกหรือว่าผิด
ใช่ อยู่นะเซ็นทรัลวะ
บ่แล้วเส้นทันเฮาสิไปเส้นทันอยู่ก่อนซะบ่
พาไปเซ็นทรัลหน่อยที่จะตั้งโมงอยู่นะนี่
ไปเบิ่งอยู่เส้นทันเนาะทุกคนเนาะ สำเนียงอุบลเด้ เฮาสิไปเบิ่งทีวีอยู่เส้นทันข้างเส้นทัน มันจะมี
มีบ่
อีกห่างหนึ่งเด้เนี่ยเฮาสิไปเบิ่งอยู่นั่นเนาะว่ามันถูกหรือแพงถ้ามันถูกนี่เฮาก็สิจัดเลยแต่ว่าจัดก็น่าจะเป็นมื้ออื่นไปแหละมื้อฮื้อกลับเด้
ถามไปถามมึงก่อนซะ
ไปเบิ่งราคามันก่อนเนาะว่ามันถูกหรือผิดว่ามันแพงหรือถูก ถ้ามันถูกกว่าก็สิซื้อไปขายต่ออยู่ลาว เจอกันอยู่พุทธเนาะทุกคนเนาะ Let's go ตอนนี้เฮาก็มาฮอดตัวเมืองอุบลเป็นที่เหี่ยมห้อยเนาะทุกคนเนาะโอ้ยลงทุนมาซื้อทีวี มาซื้อโทรภาพ ลงทุนมา ตอนนี้เฮาอยู่นี่เนาะเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่หามันเขียนใช่ป่ะ
โฮมโปร
โฮมีโปโล
โฮมโปรโฮมโปร
มึงอ่านจังได๋โฮมโปรนี่เด้ โฮมีโปโล
โอ้
เด้ทำง่ายดิเห็นบ่ เฮามาซื้อโทรภาพอยู่ที่โฮมีโปร
บ่ภาษาไทยมันเขียนให้เบิ่งนี่
อันนี้
โฮมโปร
โอ้
เด้โอ้
โจะอ่านภาษาไทยเป็นเนาะ
ภาษาบ้ายังสิโฮมมีโปโล
อันนี้ก็โฮมีโปรแต่ว่าเขาให้ถ่ายคลิปอยู่ดีเนาะ ถ่ายเป็นอย่างที่เนาะเฮามาซื้อทีวีเนาะ
เอามา
เด้โอ้มันก็มีภาษาลาวอยู่อันนี้
ใช้
เด้ ยินดีต้อนรับ
มีภาษาลาวอีกเนาะ
เนาะคนลาวมาซื้อลายเด้ เขาให้ถ่ายว่าเลย
ใช่เขาก็บอกว่า ขออนุญาตถ่ายเด้อสิมาซื้อโทรภาพ
เดี๋ยวเขาบ่ฟ้าวถ่ายนะทุกคนเนาะเขาไปหาจังถ่ายทุกคนเบิ่งบ่อยากแง่เข้าไป
ถามเขาก็ได้
ตอนนี้บ่าวคำซีก็
5 ล้าน
พวกมาเบิ่งทีวีนะทุกคนเนาะ ไปถามอยู่ลาวอยู่รุ่นแบบนี้นะทุกคน อยู่ลาว ประมาณ 11-12 ล้าน
แต่นี่
แม่นบ่ บ่เปิดดอกซะมันสิติดลิขสิทธิ์ตัวเอง
ติดเลย
บ่เปิดดีกว่า 14,000มันถือเงินกี่ประมาณเท่าไหร่กว่าคำซี5 ล้านจังได๋ 10,000มันก็6 ล้านเลยมึงเป็นบ้าบ่
แม่นบ่
<laughs> มันก็6 ล้านหาเลย
6 ล้านปัญหา เออประมาณ6ล้านนั่นแหละประมาณ6ล้านนิดๆ
เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะเฮาสิมาเอาเพราะว่ามื้ออื่นกลับบ้านนะ
ปัจจุบันเฮาก็น่าจะประมาณ 7-8 ล้าน10ล้านนี่แหละ
เอาสรุปเมื่อใดที่เนาะเพราะว่า
ได้
เขาบ่กวดหลังรถดอกเนาะ
กวดกับมันสิเสียภาษีเท่าใด
แต่ว่าขนาดซ้ำบ่ว่าอยู่ทางเฮือนก็ว่าซ้ำอยู่บ่วะ
บ่เฮาก ลับกล้องเอา
ฮะ
เฮากลับกล้องเอา
กลับกล่องเอา
แม่น
มีวิธีเนาะ
ก็คือ
ปีนกล่องนั่นแหละ
แม่นแม่น
โอ้ให้มันเก่าๆแม่นบ่
ปิด แม่น เป็นถ่ายทำของพวกเป็นถ่ายวิดีโอ
เฮาก็เอามาแป้งแม่นบ่ เพื่อต้อง ตอนนี้เช็คราคาแล้วเนาะทุกคนเนาะก็พวมกลับออกมา ก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายนั่นนี่มีแต่เขาไปถามราคามันซื่อๆมันถืออยู่ประมาณ7 ล้านเนาะ7 ล้าน คันเปรียบเทียบอยู่ลาวก็10 11 ล้าน9 ล้าน9 ล้าน11 ล้าน
หลุดกันหลายแฮงเนาะ
รุดหลายแห้งเลย เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ เราจะมาซื้อเนาะบัดเฮาสิกลับแต่ว่าเฮาบ่ทันกลับเฮาก็เลยบ่ทันได้ซื้อมาถามราคาไว้ซื่อๆว่าราคามันส่ำใด เดี๋ยวสิพาคำสีไปเนาะทุกคน ไปเส้นทัน พาคำสีไปเส้นทัน
เส้นทันก่อน
ไปตั้งมุ้งว่าซั่นโอ้ยปกติกูตั้งให้ก็ได้นะ
โมงของแท้เด้มันตัวนี้มันเป็นแบรนด์
แบนอีสัง
นี่มันเบิ่งใน YouTube บ่มี แบรนด์ดีเซล
โอ้มันหลุดเซลดิ มันเซลเขาจะมาขายดิ เส้นทันใกล้ๆเลยทุกคนนี่เส้นทัน อันนี้โฮมีโปเนาะมันข่างกันกับโฮมีโป
บอกแบบสำเนียงศรีสะเกษมันด้วยเส้นทันนี่
เส้นทัน <laughs> นั่นแหละวะ นอกจากนี้เลย
แถวเส้นทันนะ ไปเส้นทัน
เดี๋ยวเราไปเส้นทันไปกินข้าวอีกบ่วะหิวข้าวคืนเลยได้นี่ กินข้าวเปียกอะรู้สึกว่ามันเบิด
พอจะทำนั่นนะครับพี่
พบปลาไปนะ
อยากกินลาบกินก้อยเลยเนาะ
เดี๋ยวเจอกันเส้นทันเนาะทุกคนเนาะโอ้ยมาอะไรก็ต้องไปเส้นทัน คันบ่มาเส้นทันนี่ถือว่าบ่ฮอดอุบล
<coughs> คนลาวส่วนหลายมาอุบลก็มาเส้นทันนี่แหละ
อ้าว ไปได้บ่วะเขาจะบอกว่าคนลาวบ่
แม่นทางออกมันออกพี่
บ่นะกูสิแจกไปนี่เลยนี่ มันต่อกันติ เอาหามึง เขาจะว่าเฮาบ้านนอกบ่จัก ขับรถอยู่เนี่ยมันกับเบื้องซ้ายนะทุกคนเนาะมัน อยู่ลาวครับเบื้องขวา อยู่นี่ครับเบื้องซ้าย มันก็อยากงงๆงิงๆแน่ แต่ก็บ่เป็นหยังนะเพราะว่าคนมาตลอดขับตลอดมันก็เลย
ลืม
ลื่น ใช่แล้ววะเส้นทางเฮาวะ
เดี๋ยวเส้นทันภาษา
โอ้ยเด้อเส้นทันเส้นทัน นี่ไก่กว่ากัน
เข้ามายังนี่พี่ บ้า
นี่
มันบ่แม่น
โอ้ย
จอดทั้งหน้าก็ได้นะ
เขาพิษบ่
พิทะหัน เป็นบ้าจ้ะ
แม่นบ่
จะเป็นบ้าเอาไปกลับขึ้น โอ้
นี่ก็ได้
มันบ่แม่น แม่นบ่
เจ้าสิลงหยัง
โอ้ยเขาทัก
เจ้าบ่เคยมาเส้นทัน
ข่อยมาตลอดเส้นทันหัน
เขาทั้งนี้ก็ไล่ นี่
บ่แม่นอันนี้มันเข้าอพาร์ตเมนต์เขา
<laughs> โอ้ย
แม่นบ่เออ
นี่โอ้ยมึงจะไปเขาทางไหน มันก็ง่ายแต่ว่ากูว่าอยู่นะนี่ดิ
จอดทางหน้านะ
โอ้อยากให้เขานี้ดิ
ว่า
มันสอดกันยังวะ
บ่จอดทางหน้าบ่
มึงไปจอดยังทางไหน
อันนี้มันจอดทางหลังอ่ะนี่
กูมากูจอดนี่ตลอด จอดนี่ตลอด นี่เด้นี่ เส้นท่านก็มันสิใหญ่เนี่ยมันมี โรบินสันนำเนาะ
บินสัน
สันจังไดสันกับตกอยู่แต่ว่านี่เด้
โอ้ยอยู่มันซุนน่ะนะแต่ตัวอยู่โรบินสัน
นี่ก็โรบินสัน
ซ้อนมันต้องมีตัวอีนะทางหลัง
โอ้ย เก่งเนี่ยโรบินสัน
แล้วแต่มันจะอ่านนะ สุดมันดอก เลย
บ่นะพี่นะ
โอ้ยบอกนั่นนะ
เอาห่ามึงกูขี่เบื้องขวา <laughs>
เขาสิด่าหัวนะ
โอ้ยเมาแต่ว่าห่ามึงคิดว่ามันอยู่ลาว กล้วย
นี่เขาจะแนมรถนะกระบะกันนะ
โอ้ยเขาสิว่าโอ้ยคนลาวเอ้ยเขาสิว่า โอ้ยเมื่อกี้ที่มาแต่ว่าเขาสีหลงเนาะทุกคนเนาะไปขี่ก้ำขวากว่าอยู่รถออกมาคือสีเกาะเฮาว่าซั่น
ไปขี่เล่นควายอีก
พวกสิไปด่าเขาที่แท้ขี่เล่นขวา หาหย่ำมึงเอ้ย ขี่พิษเนาะทุกคนเนาะ
จะหักเลย
กูก็ว่าอยู่เขาขึ้นมาจอดนี่เฮาว่าซั่น ที่แท้ไปอุ้ย
โอ้ยเนาะ มาคิดว่าในป่าจะมีช้างเผือก
มันบ่ได้ป่าเด้นี่
เหมือนว่า
ป่ายังเด้เส้นทันเลยนี่
ไปตามมาเลยอยู่เส้นทันแนวนี้เนาะขาวนี่เส้นทันนี่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เลยได้แต่เบ้าได้แต่แนมซื่อๆได้ นี่คิดเห็นหน้าลูกหน้าเมียจ้อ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 ยอยู่เว้าอีดีเด้นี่
เบียกเสือนไปไรนะ
เอาอีหลีแม่นสิคือเบาดีมเนาะแม่นสิเป็นคนชั่วคนแบบ
บอกดิมกับบอกอากอยบ่
โอ้ชั่วแฮง
เฮาสองคนดีเนาะเฮาสองคนเนาะ
ดีหั่นแหละ
นิสัยดีเด้เฮาสองคน บ่ดิมกับบอกอากอยแบบคนใด
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้นิสัยดี
เบือกเสื้อเขาพวกนี้
โอ้คันดีพอก็สิบ่ไล่ออกแต่เฮือน ฮะ มันบ่ได้นะนิสัยนี่นะ
นิสัยบ่ดิมเนาะ
โอ้บ่ได้เห็นไผก็มักโดดใส่โดดใส่
สัวคนสัวเลย
อุ้ย คนลาวคนลาวคนลาว
ละโล เออ
คนลาวนำกัน
อัตตปื้ออัตตปื้อ
อัตตปื้ออัตตปื้อได้นี่ได้
ไปอัตตปื้อ
อัตตปื้อขายคำไหลไก่รถยี่ห้อ
ลา
เนี่ย
ลางี
แลนเจ
ลางีลางี
แลนเจโลเวอร์
แม่นว่าลางีโลเวอร์
เออลางีกับแมนคือกันนี่ NG งองูเนาะ ลางี ลางี โลวิเล
เอ้ยบ่มีบอลเลยนี่
เดี๋ยวเจอกันอยู่ในเส้นทางนะทุกคนเนาะหาแนวกินก่อนหิวข้าว ตอนนี้พวกเราสองคนก็มากินข้าว ขาหมูนะครับ พูดไทยเด้ โอ้คำซีแต่งตัวเท่เป็นบ้าเลยวะ
เอามา อุบลด้วยกัน
เริ่มมึงสิกินอ่ะนะบ่
ยัง
เด้ เริ่มมึงสิเอา ข้าวกะเพลา ขาหอหมูบ่ เอาอย่าง
เอาคือกันกับมึงแหละ
เอาข้าวกะเพลาบ่
อันนี้มากินกันยังครับ
หรือว่า เรือมึงจะเอาหน่ะบ่
อันนี้มันกินกันยังอันนี้
เรือมึงจะเอาตัวนี้บ่คำสี130 บาท
ใส่
ขาหมูเปลา
ขาหมูเป่าเปล่า
เป่าอย่างนี้หมอนี่
เมื่ออ่านเปลาบ่าบ่
เอาอ่านดีดีเด้
เปล่า
เปล่านี่ใส่
เปล่าเปล่า
นี่ ขาหมูเปลา
หรือว่า ขาหมูเปล่าก็ได้
เอา ข้าวขาหมูเปลาได้หรือบ่พิเศษครับ
อีกอย่างหนึงบ่คะ
เอาอีกบ่เอาคือกันบ่
ฮะ
มึงสิเอาเข่าขาหมูเปลาคือกันบ่
เออเอาเปลา เราหัวมึงเนี่ย
อ้าวหมอนี่ก็เบิ่งดิเด้ มึงก็เขียนว่าอยู่ดิภาษาลาว ขาหมูเปลา
บ้าเปลาไปสั่งได้เขาไปกินแล้ว
เปลา เอาก็อ่านมึงตีดิอ่านผิดบ่เนี่ย ขาหมู
ข้าว ขาหมูเปล่า โอ้ยังเนี่ย
เปล่าเปล่ากับสระอาบอวี
เปล่า ขาหมูเปล่าเลย
เวลา เอาข้าวขาหมูเปลา
เอาเปลากับเปลา
มันเป็นเมนูใหม่เนาะเอาไว้ได้เด้นี่
อันนี้กินกันยังไงเนี่ย บอก
อันนี้น้ำจิ้มเขาเห็ดมาจากหีไก่เด้นี่ น้ำจิ้มไก่เด้
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ สกัดมาจากหีไก่
เอานี่น้ำนี่ เอานี่น้ำนี่
เออก็เอาสิเป็นอย่างนี้เอาผ้าถานมาที่ไหนใส่น้ำกันย่อไปให้แหน่ถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ย นี่บ่
โอ้มัน สระกาวขนาด
โซกาวไปว่ายัง
บ้านนอกเลย
แม่นบ่
เขตนอกสระกาว
เอาบ่น้ำพีไก่
น้ำจิ้มไก่เอาเลยบ่ น้ำจิ้มไก่
เอาหมกเฟสก่อน
จะรวมแล้วแยกจ้ะ
รวมเลยครับเอาหาบ้านให้เราติเลย
รวม
มอนี่โอ้เขียวเราหากินล่าบ่
นี่ อันนี้นี่ก็กินได้บ่ครับ
เอาได้ค่ะ
กินได้
เอาฟรีเลยจ้ะ
โอ้ มื้อหน้าตำมะคุงมาเอาอยู่นี่เนาะ เอาพี่ดิบ่ได้ซื้อหยังนะมาเอาพริกกับอันนี้ไปตำมะคุง
ครับจาวะ
เอาคือบ่เอาบวงเลย
เลยเดี๋ยวได้
มันจะเอามือยุบบ่มันอินเดียเลย มันเสาะก้าวอะไรเดียว
สับเผาก็เป็นสับเผา
เนี่ยทุกคนเนาะพวมได้กินข้าวขาหมูเปลา เดี๋ยวเรามาสั่งตำมือกุ้งซอดอก่อนนะ ข้าวโพดกุ้งสดครับ
มีแต่กุ้งลวกนะคะ
ครับผม กุ้งลวกก็ได้ครับ
ค่ะ
ผมเอาตัวของมึงตัวไหนของกูตัว พิเศษกันเนาะ เรียบร้อยนะครับ ข้าวขาปีลา ตอนนี้ผมสั่งตำกุ้งซอดอนะเขาเขียนใส่
ตับกุ้งสด
ซดก็มีไม่กุ้งเด้
ตับกุ้งซอดอ
กุ้งซอดอ เด็กแคบหมู แคบหมูแคบหมีแคบหีให้เบิ่งแหน่
อันนี้เขายังก็
เข้า ขาหมูเปรา ไปอ่านวิเขียนเรียนป่า
เขาอ่านเขาเขียนว่าข้าวขาหมูเปล่า
เปล่า
อ่านว่าเปลา
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวขาหมูเปลาก่อนนะทุกคน นี่เด้ กินก่อนเด้อเดี๋ยวสิพาทุกคนรออีกเนาะ นี่คือตำกุ้งซอดอนะทุกคนเนาะ กุ้งซอดอโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ เบาคำซีกะไปตื่มบัตร เดี๋ยวเฮาสิมา ซีม ขาหมูเปลาก่อนเนาะ คักเว้ย ตำข้าวโพด กุ้งซอดอ เสียวฟัน มันเย็น รสชาติต่างกับอยู่ลาวเนาะอยู่เนี่ยมันจะออกแบบ เขาตำเขาใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลามันจะออกแบบหวานหวาน หวานหวานนัวๆไป มันบ่นัวปลาแดก แต่ว่าก็แซ่บ แซ่บคนละแบบกับอยู่ลาว บอกคำซื้อใบไม่ออกขนาด กำลังไปซื้อน้ำเป๊ปซี่เนาะ เดี๋ยวกินก่อนทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเพื่อจะไปซื้อทีวีเนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเส้นทันเนาะเอามันย่างใกล้เถอะบัดนี้ ย่างตากแอร์ก็บ่อยากย่างเนาะ
หนาว
ไปได้เสือตัวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะมันเป็นแวนลีวิสออกเสียงตัวเอสเด้
ลีวิสมันแวนอันนี้
ผมก็อ่านตรงที่เลวิส เลวิสเด้บ่เสือมันก็ search เข้าไปเบิ่งที่มันก็บอกอยู่นี่
เวิร์ส
search เข้าไปเบิ่งที่
เวิร์สเวิร์ส
เล
เวิร์ส
วิโค
โอ้
ทอ search เข้าไปเบิ่งที่
เวิร์ส
เบื่อ โอ้เบื่ออยู่ได้ ลี
เสือบ้ายังเลวิทอ
บอกเลวิส นี่ออกเสียงนี่ออกเสียงตัวเอสแล้วก็ตัวอาตัวอาขึ้นเทิงนี่
เลวิส อ่ะ เลวิสอา
เลวิส อ้าว มันก็บอกอยู่ดิเลวิส
พยายามถึงทางอยู่ดี
จักเนาะตอนมาก็เกือบออกข่าวคุณจิตดีเนาะท่านผู้ชม เบิ่งแต่เบื้องนะบ่ได้เบิ่งเบื้องหนึ่งหลงไปตัดหน้ารถเขาอีกบุ้ยเขาคือจะ เห็นป้ายไล่เขาคือสีดา
โอ้งงหมดแล้ว
ฮะบักเพิงบักเพิงเอิ้นฉันบังหัน
มาไปติวดิมดิ
บักเพิงได้นี่ เพิง
แมนแมน
อ๋อคิดว่าบักเพิงโอ้รถคือกัน แต่รถมาเพิงมีธงยางรถเขาบ่มีธงยางตีเนาะ มันต่างกัน รถคนเอียง
แล้วจอดเท่าไหร่วะ
ธงยางนี่เต็มรถอยู่ คนเราด้วยกันคนเราด้วยกัน ฮะ พูดแล้วรถเฮาจอดอยู่พุ่น มื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้เฮาก็พาทุกคนมาเลาะ เส้นทันแต่ว่าตอนเข้าไปเส้นทันบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซ้ำเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นเพลงบนแซวหลาย เด้อทุกคนเด้อคลิปนี้ก็สิลงเลยเด้อนี่ให้ทุกคนเบิ่งนี่นะเมื่อตัดคลิปลงคลิปก่อน เพื่อให้ทุกคนเบิ่ง
เอามาอยู่บ่ไอ้สัตว์
มาซื้อ iPad จากเว้ยเอามาอยู่ตีเอามาอยู่ เด้ โรบินสัน โรบินสัน โอ้บอกคำสีพี่เหลือกเลยเว้ย
มึงหัวยังคือหนักแท้
พันเท่าไหร่วะเสือ 1,300 พูดได้ฮะ
เสื้อนี่ได
1,290 บาท
กูไปทำส่งตัวนะ ค่าเครื่องนะ 2,800กูจะ
มึงก็เลยเห็นติอ๋อมีซื้ออื่นบ่ที่แค่บ่อยากได้เนาะ
กูเลยถามหาสีอื่นมันมีแต่สีหม่นเนาะ
ถ้ามีซื้ออื่นได้เอาบ่
มันบ่เอาแล้วมันบ่มีเลยกูแทบเห็น
บ่ส่งตัวน่ะกูไปลองมึงหางามอยู่ตัวขามันยาวกว่าตัวนี้ ขามันตกพี่ใส่แล้วมันยุ่มๆมันคือเตี้ยกว่าเก่าอะนะ
เท่าไหร่ตัวนั้นน่ะ
ตัวน่ะ2,890 2,900
ค่าสั้นค่ายาวราคาสำคัญเนาะ
บ่ขามันยาวกว่านะใส่แล้วมัน
บ่นะส่งค่าครึ่งตัวสำนีนี่3 2,800โอ้ยกว่า ปะไว้บ่ค่านี่
เอาใส่รถเฮาจอดใส่ละ
คุณบ่
เบิ่งกระจิบกระจิบเลยนะ เด้ เดี๋ยวเฮาขับรถกลับบ้านกันนะทุกคนเนาะเฮ้ยบ่ได้กลับบ้านแหละ ไปนอนถาอ้ายเพราะว่ามื้ออื่นไปหับเพิ่นอยู่ สนามบิน 12 โมงแล้วฮอดเนาะ ขับรถกลับบ้านก็เด้อทุกคนเด้อบัดนี้เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็โอ้บ่ฟ้าวจบดอกเนาะเดี๋ยวไปจบโรงแรมสิไปเฮ็ดให้เบิ่งโรงแรมว่ามันงามส่ำใด ข้อยเฮ็ดห้องก็เฮ็ดสไตล์แบบโรงแรมตัวนี้แหละเฮ็ดเรือนหั้นน่ะเฮ็ดห้องนอนข้อยหั้นน่ะ เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าแรงบันดาลใจในการเฮ็ดห้องข้อยมาจากโรงแรมหลังนี้แหละ
ผมเป็นแรงบันดาลใจเลย
ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงแรมเนาะทุกคนเนาะ
เสื้อกระเจ
อ้าว ก็ลืมเอากระแจหายเว้ย โอ้ นี่เด้
บ่แม่นบ้าบ่
นี่เด้
ยุงขี้อีกแล้วบัดนี้เฮ็ดได้สิเข้าห้องแรมได้บัดนี้
ไปถามเขาว่า
นี่โอ้ย มันสแกนตัวนี้ไปจ้ะ บ่มี
ไปถามเขานะเว้ย
นี่บ่
โอ้
นี่ดิ
กดเบิ่งบัดนี้
บ่แม่นเนี่ยตัวนี้แปะใส่สแกน
โอ้นี่เด้ ต้องเปิด Wi-Fi ซะก่อน
โอ้ยสอดิโรงแรมนี่เนาะ
นี่กา Wi-Fi นี่ เชื่อม Wi-Fi ก่อนแล้วก็ได้
ซื้อ Wi-Fi ก่อนบ่ ก็ยังบ่ได้วะ เฮ็ดจังได๋
โอ้เดี๋ยวลูกศร
สิลงไปถามมาก่อนบ่
เดี๋ยวนะเขาเสียวบ้านนอกอะนะ
ไปถามมาก่อนติว่า
บ่ เขาเสียวเฮาบ้านนอกมันนี่
เฮ็ดจังได๋ใส่
โอ้
โอ้ ยุ่งขี้และยากเลยโรงแรมนี่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเนาะเข้ามาเลยเนาะ โอ้ ดงตรงนั้นนี่ดิ
ยังบ่ได้
มียังดี ใช้แอร์คือบ่เปิดบ่แตะดิสิ
จักเลย เฮ็ดจะได้นี่
ใช้แอร์ นี่รีโมทแอร์หามึง ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดห้องแล้วนะทุกคนเนาะไฟมันคือฮิพีฮิพีอยู่วะ ห้องบ่ได้มาเซิร์งกันเดี๋ยวนี้ นี่นะทุกคนเนาะเห็นบ่
นี่ก็เปิดต่างหากติ
เตียงเขาห้องเขาก็เซ็ตแบบนี้แหละ แล้วก็มีเตียงอยู่นี่เห็นบ่มันมีซองระเบียงนะ คืนหนึ่ง900นะทุกคน960 บาท960 บาทเนาะคืนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะนอนนี่เนาะมื้อแลง บัดอ้ายมากอะเบิ่งเถอะกันนอนนี่ก็ได้นะเนาะ3คนเนาะ ให้เรานอนนี่
เออกูจะนอนถึงกูจะนอนถึง
<laughs> มึงให้เรานอนสบายติมึงเถอะกูไปกิ่งเต็งเรานี่
เออแล้วแต่ให้เรานอนให้ก็ได้
คลิปนี้ก็สิจบสำนี้เนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
ครับ
ถ้าใครอยากสนับสนุนอย่าลืมเนาะ กด Super Thanks ในคลิปนี้ได้เนาะกดมาจากบ่หลายกันนะพุ่นละ100 200ดอลลาร์ก็ได้เนาะบ่ขอเอาหลายนั่นนี่
บ่หลายบ่
บ่ได้หลายได้ส่ำนี้คันเทียบใส่มาร์คซักเกอร์เบิร์กกับอีลอน มัสก์ เศษเงินเขาเลยนี่ส่ำเศษเงินหลังตู้เย็นเขาซื่อๆเด้นี่ เศษเงินหลังตู้เย็นเขาเลยนี่100 200เขาถิ่มซะในหลังตู้เย็นเลยนี่ โอ้ยส่ำนี้หนึ่งเนาะทุกคน เบิ่งที่หูบรรยากาศก็งามดีเนาะ โอ้ยเอาอีโยดมานอนอยู่นี่เด้ออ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 ้อ อีกีตาร์ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิถ่ายเลาะให้เบิ่งอีกเนาะ